อ้าววันนี้ก็1วันนะก่อนหวยออกเป็น ช่วงเวลาที่สำคัญที่พวกเราหลายๆคนเลยรอคอย นะ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างวันสุดท้ายแล้วอ่ะนะดังนั้นเนี่ย อาจารย์ แจ้งก่อนนะ ว่าทุกๆงวดเลยอ่ะพวกเราอ่ะ จะได้เลข7วันเกิด ทุกคนได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ทุกคนได้แล้วใช่ไหม แล้วก็ได้เลข12ราศี แล้วก็ควรจะได้แล้วด้วยถูกต้องหรือเปล่าใครที่ยังไม่ได้นี่แสดงว่าเพิ่งติดตามอาจารย์ใช่ไหมไม่เป็นไรตอนนี้ยังทัน1วันก่อนหวยออกเนี่ยนะ กดที่โปรไฟล์ add ไลน์เข้าไปขอทางไลน์ทางเดียวนะอาจารย์ขอให้ทางไลน์ทางเดียว นะกดโปรไฟล์ add ไลน์เข้าไป 2ถ้าหากว่าใครเนี่ย รู้เคล็ดลับเนี่ยก็ย่อมเป็นคนที่สำเร็จได้ไม่ยาก องค์ประกอบในการถูกหวยง่ายๆเลยมีอยู่3ข้อพวกเรา มีอยู่3ข้อ เราว่ากันเลยไหมข้อแรกนะ องค์ประกอบคนถูกหวยนะ ในบรรดา70ล้านคนในประเทศไทยอันนี้ไม่นับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วมาร่วมสนุกในประเทศเอาแค่ในเมืองไทย70ล้านคนเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะมีโชคมีลาภมีดวง ว่ากันตามตรงเนี่ยไม่ว่าจะเกิดวันใดไม่ว่าจะเกิดราศีใดอ่ะมีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่ๆหมดเลยรางวัลเล็กๆเล็กๆน้อยๆนั่นเราไม่พูดถึงมันมีโอกาสอยู่แล้ว แต่รางวัลใหญ่ๆที่จะเปลี่ยนชีวิตได้มันมีโอกาสทุกๆวันเกิดทุกๆราศีพอต้นเดือนมาอาจารย์ก็จะบอกแล้วว่าราศีไหนที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้อันนั้นเป็นเพียงคร่าวๆแต่ว่ากันตามสถิติอ่ะ มีโอกาสทุกวันเกิดทุกราศีนั่นแหละแล้วมันมี โฉลกโชคลาภเคล็ดลับไงบ้างมาดูกันไหม อันดับแรกนะ คนที่จะถูกหวยด้วยเบอร์แน่นอนต้องมีเลข พูดไปแล้วว่าใครไม่มีเลขก็ไปขอที่ โปรไฟล์ส่วนตัวนะกดโปรไฟล์ส่วนตัว add ไลน์เข้าไปอาจารย์ขออนุญาต add เข้าไปที่ไลน์แล้วให้ทางไลน์ทางเดียวเพราะว่าทางอื่นอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง add ไลน์นะย้ำอีกทีนะ add ไลน์เท่านั้นนะข้อ2อ๋อแล้วก็ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะจะเป็นเลข7วันเกิด12ราศีให้ทุกงวดนะให้โดยไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรทั้งนั้น ข้อ2คือต้องเลือกเลขถูก อันนี้เราไม่นับคนที่อยากถูกหวยแต่ไม่อยากซื้อนะอันนั้นไม่นับนะเอาในบรรดาคนที่มีเลขแล้ว แล้วก็ได้เลือกเลขแล้วก็ได้ทำการซื้อเลขด้วยอันเนี้ย ถึงจะออกขยับเข้าไปใกล้ความสำเร็จหน่อยนึง มีเลขเลือกเลขถูกแล้วได้เล่นด้วย เพราะว่าบางที ถ้าในงวดนั้นน่ะ ในงวดนี้ขณะที่จะมาถึงเนี่ย วันเกิดนี้ นะเป็นวันที่มีโชคอ่ะอาจารย์ก็ให้เลขไว้ว่าถ้าวันเกิดนี้มีโชคใช่ไหมเลข ของวันเกิดเนี้ยจะเป็นเลขอะไรก็ไปตกกับวันเกิดนั้นใช่ไหมถ้าราศีนี้จะมีโชคใช่ไหมเลขราศีนี้จะเป็นอะไรก็ไปตกกับราศีนั้นซึ่งอาจารย์ให้ไว้แล้วย้ำอีกทีหนึ่ง ดังนั้น ถ้าหากไปตกในราศีนั้นใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นราศีหรือว่าวันเกิดที่มีโชค ดังนั้น สิ่งที่จะทำให้ ตัวของเราสำเร็จเนี่ยนอกจากมีเลขเลือกเลขถูกแล้วเนี่ย คือมีพลัง คนที่จะมีพลังเนี่ยแน่นอน อาจารย์เนี่ย ให้ไว้หลายอย่างมาก เริ่มจากอย่างแรก ยันที่ เป็นยันมหาเศรษฐี แบบนี้จริงเรียกว่ายันมหาเศรษฐีส่วนบุคคลนะแต่อาจารย์เรียกง่ายๆได้ไหมแบบบ้านๆได้ไหม ยันเศรษฐีแบบรวยคนเดียวอันนี้ได้ไปทั้งกรอบทองแบบนี้เลยนะ ใครที่มีแล้ว เนี่ย เอามาทำยังไง พอมีลอตเตอรี่อย่างนี้ใช่ไหม พอมีลอตเตอรี่ใช่ไหม เราเอายันมหาเศรษฐีมาทับเอาไว้ แบบนี้ ลอตเตอรี่นะเอายันเศรษฐีที่เดิมบางคนก็เอาไว้ในหิ้งพระห้องพระ หัวนอนเอาไว้ที่เก็บเงินเนี่ยพอมีลอตเตอรี่เอามาทับเอาไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะอันนี้ยันเศรษฐีแบบรวยคนเดียวใครมีแล้วทำแบบนี้นะ โอเคนะ ต่อมายันเศรษฐีแบบ คู่รัก ยันคู่รักเป็นแบบนี้ นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วอ่ะ ยังทำให้โชคลาภเงินทองอ่ะเข้ามาหาทั้งคู่ เพราะเรากับคนรักอาจารย์ย้ำอีกทีนึง เหมือนบุคคลคนเดียวกันใช่ไหมมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ พอๆกันบางทีโชคอาจจะเข้ามาทางคนรักเราก็ได้ ให้เอาลอตเตอรี่นะเอาแต่ยันคู่รักทับเอาไว้ใครที่มีนะทำแบบนี้นะใครมีแล้วทำแบบนี้ โอเคนะทำแบบนี้ เรียกด้วยยันคู่รัก หนึ่งแก้ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสอง ดึงดูดเงินทองให้เข้ามาทั้งคู่ทับไว้อย่างนี้ ต่อมา อันนี้เป็นเคล็ดลับแบบลับเข้าไปอีกส่วนบุคคลเลย ใครอ่ะ ที่มี ลักษณะของยันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะ พยันราหูแดงแรงฤทธิ์เวลาที่อาจารย์ส่งมาให้ไม่ได้ส่งกรอบ พยันราหูแดงนะ อาจารย์ส่งเป็นผืนแบบนี้ เพราะอะไร เพราะเวลาใช้พยันราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ย ให้เราเอาลอตเตอรี่เนี่ย ที่เรามีใช่ไหมเอาพยันพับครึ่ง แล้วทับไปแบบนี้หนีบไว้พูดง่ายๆเอาหนีบเงินเอาไว้ นี่คือการใช้ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะ ผ้ายันราหูแดงแบบนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตเช่นเดียวกันมีผืนเดียวใช้ได้ทุกวัน เช้ามาเอามาแตะหน้าผากสาธุสาธุวันนี้ขอโชคขอลาภขอเงินขอทองจะเสี่ยงโชคสาธุสาธุงวดนี้ขอเท่าไหร่แล้วก็ เอามาหนีบลอตเตอรี่เอาไว้แบบนี้นี่คือผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ ส่วนใครบอกไม่ทันอาจารย์ อยากมีพลังสูงสุดในวันที่หวยออกเลย ได้ ตอนที่หวยออกในงวดหลักๆของเราเนี่ย ประมาณบ่ายสามครึ่งไปแล้วประมาณนี้ใช่ไหม แต่อาจารย์ดักไว้กันเลย ตอนบ่ายสองตรงก่อนหวยออกเนี่ย เรามีนัดกันนะพวกเรา ใครที่อยากเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงให้แรงสุดๆเลยเนี่ย ส่งชื่อสกุลมา จุดเทียน เทียนเสริมโชคลาภมีหลายประการ วันนี้อาจารย์เนี่ย แนะนำ3แบบ แบบแรกนะ เอาชื่อสกุลส่งมา ตอนบ่ายสองตรงเนี่ย รออธิษฐานอย่างเดียว อาจารย์ไม่ได้ส่งเทียนไป เพราะว่าเราต้องการ จิตที่ตั้งมั่นอธิษฐานพอๆกัน อาจารย์ก็จะอัดเป็นคลิปนะแล้วก็ส่งให้เราอธิษฐานจิต ใช่ไหมเราก็จะได้เอาคำอธิษฐานจิตตั้งแต่บ่ายสองของเราเนี่ยไปให้สำเร็จนะ ตอนที่หวยมันออก โอเค บ่ายสองตรงนะ เทียนแบบแรกเขาเรียกเทียนผีพนัน108อันนี้สำหรับอธิษฐานจิตทั่วๆไป อยากได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองได้อะไรก็ ขอนะ เทียน ผีพนัน108ใครบอกว่า ขอแรงขึ้นไป ขอแบบพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตได้ปลดหนี้ปลดสิน นะ ขอให้ได้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เสี่ยงโชคนะ บางที การเจรจาค้าขายการทำเงินทำทองอย่างอื่นๆ หรือการพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ก็แจ้งอาจารย์บอก ขอจุดเทียนเวสสุวรรณพลิกชีวิต เทียนเวสสุวรรณพลิกชีวิตหน้าตาอย่างนี้นะ จะมี3เล่มต่อ1คนนะ 1คนได้จุด3เล่มเลย อันนี้คือขอให้พลิกชีวิตเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ทั้งเรื่องความรักอุปสรรคการเงินการทองหรือแม้แต่เสี่ยงโชค งวดนี้ขอพลิกชีวิตเลย อันนี้เทียนพลิกชีวิตนะ ส่วนใครบอกอาจารย์ ขอแบบรางวัลใหญ่สุด งวดนี้ มุ่งเน้นรางวัลใหญ่ ขออธิษฐานจิตแบบให้ได้เงินปังก้อนใหญ่รางวัลใหญ่ นี่ที่อาจารย์พูดถึงเทียนเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์ แบบนี้คือเป็นเทียนระดับสูงสำหรับคนที่เน้นเลยว่าเสี่ยงโชคงวดนี้ เสี่ยงโชคครั้งนี้ ขอให้สำเร็จ ขอให้ปัง ขอให้ร่ำรวย ได้เงินก้อนได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือ นะเคล็ดลับ คือพลัง คือเลขที่อาจารย์เนี่ย ได้ทำการคิดคำนวณ แล้วก็ส่งไปให้เราล่วงหน้า คืออาจารย์มี ความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะให้พวกเราเนี่ย ได้ เปลี่ยนชีวิตได้ร่ำรวย ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราก็มีแค่ รับฟัง พิจารณา แล้วก็ไขว่คว้าเอาไว้ แล้วก็รอรับความสำเร็จ ความสำเร็จของพวกเรานั้น เป็นความสุขของอาจารย์เสมอ ดังนั้นขอให้ ทุกๆชีวิตทุกๆจิตวิญญาณที่มีความตั้งมั่นความศรัทธาได้รับความสุข ความสำเร็จ สมปรารถนา ขอให้พรเอาไว้ ณ บัดนี้ สาธุสาธุผู้ที่มีจิตศรัทธาต่อข้าพเจ้าอาจารย์โอม Mahamontra ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจักสิ้นได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยพุทธังประสิทธิด้วยธัมมังประสิทธิด้วยสังฆังประสิทธิด้วยครูอาจาริยังประสิทธิจงประสิทธิเถิดณกาลบัดนี้สาธุสาธุสาธุ สำเร็จเป็นอัศจรรย์กันทุกคน